สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อสว่างแดนดินครับ พ่อจะมาอัปเดตสายสีเหลืองครับ เชื่อมกับสีน้ำเงิน สถานีสำโรง สถานีสำโรงครับสายสีเหลืองเชื่อมกับสีน้ำเงินอยู่ที่สถานีสำโรง ความคืบหน้าล่าสุดเป็นจังใด เชื่อมแบบไร้รอยต่อ นะครับพี่น้องไปเบิ้งน้ำกันครับ จะมี ไปตามกันต่อครับขอบคุณครับทุกกำลังใจครับ สถานีสำโรงครับ สายสีเหลืองเชื่อมกับสีน้ำเงิน คืบหน้าล่าสุดครับ สายสีเหลืองที่สถานีสำโรง เพิ่นสร้างฮอดไสเลยพี่น้องโอ้ได้หลายแล้วครับ เชื่อมแบบไร้รอยต่อ ตารางเพิ่นขึ้นพื้นที่การจราจรแหละพี่น้อง สำโรงสายสีเหลือง แนวถนน ผาเทียพรักษ์จะมีอยู่สามสถานีนะครับสายสีเหลือง นี่ สถานีสำโรง แล้วก็สถานีทิพวรรณแล้วก็สถานีเทพรักษ์ครับพี่น้อง ไปครับไปถามข้ามพ่อนกันความคืบหน้า ไปต่อ สถานีที่สองครับทิพวรรณเป็นยังไงครับพี่น้องพร้อมกับการจราจรครับไปครับ สถานีสำโรง สายสีเหลืองครับ สิ้นสุดที่สำโรงสำโรงลาด ลาดพร้าวสำโรงสำโรงลาดพร้าวครับสายสีเหลืองครับ ความคืบหน้าครับพี่น้อง ไปต่อครับทิพวรรณสิเป็นยังไงครับ ส่วนการจราจรมันก็ขึ้นเคลื่อนพื้นที่ได้หลายเลยพี่น้อง อาเบียสายสีเหลืองครับเมื่อเนี่ยจากสำโรงฮอดเทพารักษ์ครับพี่น้อง ส่วนการจราจรก็ขึ้นพื้นที่ได้หลายเลยพี่น้อง แนวเกาะกลางแนวเกาะกลางที่มันปิดการจราจรไปก่อนช่วงวันสามครับตอนนี้มันเปิดแล้วครับพี่น้อง เทพารักษ์ สายสีเหลืองเริ่มแล้ว น่าจะเป็นสถานีทิพวรรณครับ มาฮอดแล้วครับทิพวรรณ สถานีทิพวรรณครับ สร้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องทางขึ้นมาได้ลงมาได้เลื่อนรีบเลือบ สายสีเหลืองครับสถานีทิพวรรณ สร้างได้หลายได้พี่น้องเนี่ย สถานีทิพวรรณ ส่วนการจราจรเหมือนกันพื้นพื้นที่ได้หลายครับพี่น้อง สายสีเหลืองที่ทิพวรรณ ก็ได้ทางขึ้นทางลงครับพี่น้อง สีเหลืองครับทิพวรรณ ไปเบื้องอีกสถานีหนึ่งครับสถานีที่สาม ช่วงถนนเทพารักษ์ครับว่าจะเป็นสถานีใดครับพี่น้อง ไปครับ สถานีที่สามสายสีเหลืองแนวถนนเทพารักษ์ สีเทพาครับพี่น้อง สถานีสีเทพา ความคืบหน้าครับ ทางขึ้นทางขึ้นทางลงกะ เรียบร้อยไว้แล้วล่ะพี่น้อง สีเทพา สีเหลือง ก็ เรียบร้อยแล้ว ถ้าเปิดไส้อย่างเดียวครับพี่น้อง ทางขึ้นทางลงครับฟังพุ่นเรียบร้อยฟังเข้าฟังออก ส่วนการจราจรกันสบายสบาย การจราจรก็สะดวกสบายครับพื้นที่เรียบร้อยพี่น้อง ศรีเทพา สถานีศรีเทพาครับ ในแนวถนนเทพารักษ์ ทางขึ้นลงเรียบร้อยพี่น้อง มาถึงศรีเทพาเพื่อนกสี ฮอดแยกเทพารักษ์ครับจากสถานีศรีเทพามาฮอดแยกเทพารักษ์เพิ่นก็จะเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ครับ เลี้ยวซ้ายที่ตรงแยกแยกเทพารักษ์พอดีครับพี่น้อง ตรงสี่แยก เลี้ยวซ้ายไปแล้วครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ ครับผมเลี้ยวซ้าย ด้านหน้าผมจะเป็น สถานีศรีด่านครับพี่น้อง นะครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจครับพ่อสวัสดีกดกระดิ่งความด้วยครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ